แล้วมึงแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดพิธาเป็นนายกตั้งแต่วันนั้นน่ะนะไม่ต้องกลัวเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลยทำไมล่ะทหารจะไม่ได้ไปรบเลยค่ะทำไมล่ะก็พิธาวิ่งหนีตั้งแต่คนแรกมึงคิดว่าทหารจะอยู่ตรงไหนล่ะ <laughs> มึงไม่พาไปรบหรอกมึงไม่นำทหารไปรบหรอกไม่มีรบมึงยกวัดพระแก้วให้เขาตั้งแต่แรกแล้วล่ะเพราะว่ามึงเป็นองค์ชายพระตะบองเพชรไง <laughs> วันนี้ เราคงไปกราบวัดพระแก้วที่ประเทศเขมรแล้วล่ะ
ก็คงไม่มีรบกันหรอก ป่านนี้กูก็เสียวัดพระแก้วไปแล้วไอ้เนี่ยถ้ามึงเป็นนายก อ่าเรื่องยากคนเดียวขนาดนั้น
ธนาธรมึงได้ยินผัวกูพูดหรือเปล่า ใช่ ถ้าเกิดว่า <laughs> ได้ยินหรือเปล่าทุกคนได้ยินเหมือนกันเหมือนที่ฉันได้ยินไหม ใช่ ถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนั้น สถานการณ์ก็คงจะไม่เป็น เหมือนอย่างวันนี้ใช่ธนาธรพูดถูก สถานการณ์จะไม่มีการสู้รบ ระหว่างไทยกับเขมรเหมือนกับวันนี้ ซึ่งธนาธรคงยกวัดพระแก้วให้มันไปแล้วล่ะ ไม่มีรบ ไม่ใช่ยกแผ่นดินให้มันอย่างเดียวนะยกวัดพระแก้วให้มันไปด้วย เขมรมันไม่ต้องมาลบเลยยกให้มันไปฟรีๆไปแล้วล่ะ หลายคนก็พูดอย่างนั้น มึงมึงจะไปลบได้ยังไง มึงจะไปลบได้ยังไงฮะ เพราะว่ากองทัพอ่ะก็คงง่อยเปลี้ยเสียขาไม่มีงบประมาณไม่มีตะลึงบึ้งใหญ่ไม่มีตะลึงลึ่งเล็กมึงก็ตัดงบประมาณตัดหมดนายพลก็ไม่มีคนบัญชาการรบก็ไม่มีนะแล้วก็ขณะเดียวกันทหารน้อยทหารใหญ่ทหารเกณฑ์ก็ไม่มีเพราะพวกมึงหนีทหารเกณฑ์กันหมดเพราะพวกมึงครึ่งสภาก็หนีทหารกันหมดนะคะไม่เป็นไม่เป็นรอดอไม่เป็นทหารเกณฑ์นะผมทรงเกรียนมึงก็ไม่ตัดนะผมทรงยาวมึงก็ไว้ซะนะมองข้างหน้าเนี่ยเป็นผู้ชายมองข้างหลังแม่งเป็นผู้หญิงใช่ไหมพวกมึงก็คงจะไม่หรอกนะอืมนั่นแหละจนผ่านนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดพวกมึงมาบริหารเนี่ยนายชัยไม่มีใครตุยหรอกไม่มีใครลบกันใช่ค่ะเพราะว่ามึงยกประเทศให้กับประเทศเขมรไง เรือหลวงนั่นเรือหลวงนี่เรือหลวงต่างๆก็คงจะไม่ได้แสดงศักยภาพของเรือหลวงเพราะมึงอ่ะตัดงบน้ำมันเรือหลวงไง เออแล้วมึงก็จะต้องใช้ เออเรือหางยาว <laughs> มึงต้องใช้เรือหางยาวเออแล้วก็ไปบอกตะโกนอ๋ออีเหม็นอีเหม็นเออมาแดกเหล้าขาวเว้ยเหม็นเหม็นเออนะแล้วมึงก็นะคงจะแบบนะ แล้วก็ประเทศของมึงก็คงเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศเขมร เรือหางยาวประมงแล้วไม่ใช่เรือประมงใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่เรือประมงอวนลากด้วยนะเรือหางยาวประมงเออไปรบ แล้วมึงแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดพิธาเป็นนายกตั้งแต่วันนั้นน่ะนะไม่ต้องกลัวเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลยทำไมล่ะทหารจะไม่ได้ไปรบเลยค่ะทำไมล่ะก็พิธาวิ่งหนีตั้งแต่คนแรกมึงคิดว่าทหารจะอยู่ตรงไหนล่ะ <laughs> ป่านนี้ร้องไห้เป็นขี้ลูกแง่ไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะอ่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เอออย่าลืมนะใครนะเป็นทายาทเขมรน่ะ ใครนะที่บอกว่ามีเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าเจ้าคุณยายมีบ้านมีนู่นมีนี่มีบ้านจอมปลอมจอมปลวกอยู่ที่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีฝั่งตรงข้ามนะมึงจำได้ไหมมึงจำได้ไหมคุณยายจอมปลวกเขาคุณยายจอมปลอมแก เออเออองค์ชายพัตบอง <laughs> มึงมึง มึงจะเป็น มึงจะรบกันได้ยังไงในเมื่อมึงเป็นองค์ชายพัตบองเพชร <laughs> มึงไม่พาไปรบหรอกมึงไม่นำทหารไปรบหรอกไม่มีรบมึงยกวัดพระแก้วให้เขาตั้งแต่แรกแล้วล่ะเพราะว่ามึงเป็นองค์ชายพระตะบองเพชรไง <laughs> มึงเป็นชายน้อยพระตะบองเพชรไง คุณยายเป็นเจ้า <laughs> คุณยายคุณยายเป็นเจ้า เจ้าอะไรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเข้าทรง คุณยายใช่คุณยายเป็นเจ้า คุณยายพี่ถวยเป็นเจ้า คุณยายพี่ถวยเป็นเจ้าแล้วพี่ถวยก็เป็นเจ้าชายน้อยตะบองเพชร พระตะบองเพชร คุณยาย คุณยายเป็นเจ้ายังไงล่ะ คุณจะเป็นคุณยายเป็นเจ้ายังไงอ่ะ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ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  องค์เทพสามตาละมาดนใจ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 
คุณยายเป็น เจ้า เจ้าเข้าทรง คุณยายเป็นเจ้าเข้าทรง โอมโอมลุกุกุยมลุกุย โอมลุกุกุยบลบลกุ องค์พระสามตามาดลใจ องค์พระสามตามาดลใจโอมลุกุกุยมลุกุกุย คุณยายเป็นเจ้าเข้าทรง ฮะ
แม่เป็นลูกไอ้นี่ท่านเท้า
ท่านเท้าอะไร
เท้าอุ่นตีนเย็น
เท้าเท้าอุ้งตีนเย็น
ลูกลูก ลูกคุณเท้าเท้าอุ่นตีนเย็น
คุณคุณพิธาเป็นลูกอะไรนะ
ลูกคุณเท้า
คุณเท้าอะไร
เท้าอุ่นตีนเย็น
เท้าอุ่นตีนเย็น
คนที่รู้คำนี้ไอ้เหี้ยต้องอายุหกสิบกว่านะ
เออ
เท้าอุ่นตีนเย็น
มันเป็นมันแปลว่าอะไรเท้าอุ่นตีนเย็นมันเป็นยังไง
มันเป็นมุกของคนแก่ ที่เขาเรียกกันว่าแบบโอ้ลูกคุณเท้าเขาแซวกันพวกคนแก่ๆคนแบบ
เออ
คนโบราณแซวโอ้ลูกคุณเท้าเท้าอะไรเหรอเท้าอุ่นตีนเย็น
เออ
เหมือนพวกอยู่วังอยู่วังไหนวังบุรพา
บุรพาไหน
ก็วังบุรพาขายผ้าไงขายผ้าเลย วังบุรพาไม่ใช่วังบุรพาแต่วังวังบุรพาไอ้เหี้ยวังบุรพาขายผ้าไงแขกขายผ้า
เป็นแขกขายผ้าอยู่วังวังบุรพา
เราอยู่วังวังไหนวังบุรพาเขาแหละขายผ้า ขายผ้าขายชฎาภรณ์
มึง บางทีผัวกูก็เป็นคนตลกนะ ลูกท่านเท้าเท้าอุ่นใจตีนเย็น อ๋อพอดีเป็นพอดีบ้านอยู่ที่วังวังไหนวังบุรพา ทำอะไรอ่ะขายผ้า เออ เท้าอุ่นตีนเย็นวังไหนวังบุรพาขายผ้า คุณยายเป็นเจ้า เจ้าไหนเจ้าเข้าทรงอยู่ที่เขมร แล้วพี่ทวยล่ะพี่ทวยเป็นคุณชาย คุณชายอะไร คุณชายปะตะบองเพชร มึงถ้าเกิดป่านนี้ถ้าเกิดคุณชายพระตะบองเพชร แกเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ เราคงไปกราบวัดพระแก้วที่ประเทศเขมรแล้วล่ะ